วันที่ 28 กันยายน 2565 บริเวณปากท่อหมู่ 13 บ้านนายเริ่มฉ่ำน้อย โครงการท่อ100 คูณ 100ไปสู่เส้นทางหมู่ 1 หนองกลับและไปสระน้ำหนองคูหมู่ 7 วันที่ 28 กันยายน 2565 บริเวณปลายทางน้ำ ท่อร้อย ที่รับน้ำมาจากหมู่ 13 บ้านนายเริ่ม น้ำจะไหลออกจาก หมู่ 13 มาถึงหมู่ 9 ไหลไปตามร่องระบายน้ำ ไปยังสระประปาหนองคูหมู่ 7 ตำบลหนองบัว วันที่ 28 กันยายน 2565 บริเวณปลายทาง รางระบายน้ำ จากหมู่ 13 มาถึงหมู่ 9 ซึ่งเป็นที่ สิ้นสุดโครงการบริเวณ วัดศรีปทุม เป็นรางระบายน้ำที่รองรับมาจากหมู่ 13 เข้าบริเวณท้องนา และทางเทศบาลก็มีโครงการทำกิจการนอกเขตเพื่อฝังท่อขนาด 80 ความยาว 310 เมตร ตามแนวถนนไปยังสระหนองคู เพื่อรองรับน้ำ ที่ไหลมาจาก ทางหมู่ 13 เข้าสระ หนองคูหมู่ 7 ซึ่งได้ดำเนินการขอทำกิจการนอกเขตกับทาง องค์การบริหารส่วนตำบลหนองกลับเรียบร้อยแล้ว รอทางสภา อนุมัติในหลักการ น้ำเหนือไหลบ่าจากหมู่ 13 มาสิ้นสุดเส้นทางที่บริเวณ วัดศรีปทุมและ ไหลเข้าตามท้องนา ลงท่อระบายน้ำเข้าสู่สระหนองคู